เกาะสวรรค์กลางทะเลอันดามันใต้ สมญานามราชินีแห่งอันดามัน ที่รายล้อมไปด้วยแนวปะการังหลากหลายสีสัน กับฝูงปลาน้อยใหญ่มากมาย ชายหาดที่ขาวละเอียดเหมือนผงแป้ง ตัดกับน้ำทะเลใสสีฟ้าที่น่ากระโจนลงไปเล่นเป็นที่สุด ขึ้นมาด้านบนก็มีร่มไม้ป่าชายหาดอันอุดมสมบูรณ์และสัตว์น้อยใหญ่บนเกาะที่ออกมาเดินโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกัน ทริปนี้เราเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทตรงจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ เวลา 2 ชั่วโมงที่ต้องใช้เดินทางแม้จะดูนาน แต่เมื่อเราได้กระโดดลงไปในทะเลเท่านั้นแหละ 2 ชั่วโมงนั้นแสนคุ้มค่า ทั้งบ้านนีโม่ปลาตัวเล็กตัวน้อยปะการังหลากสีสัน กับน้ำทะเลที่ใสกริบพร้อมบริการอาหารเครื่องดื่มอร่อยๆจากทางเรือ มาเที่ยวกับเราค่ะที่เกาะรอกเกาะห้า
อย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ อุ้ย มีดบาดนิ้ว
สวัสดีค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เราตื่นเช้ามาเจอกันที่ท่าเรือแหลมหงา AA Marina ค่ะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยราชินีแห่งอันดามันกันที่เกาะรอกและเกาะห้าค่ะ เราจะเริ่มเดินทางจากท่าเรือแหลมหงาวันนี้ตั้งแต่เช้าค่ะ8โมงเช้าต้องมาถึงท่าเรือแล้ว ก่อนลงไปเราก็เช็คอินให้เรียบร้อย ถ่ายรูปประกัน แล้วก็เหมือนเดิมมีอาหารเช้าบริการทั้งชากาแฟขนมปัง แล้วก็ขนมต่างๆที่ล็อบบี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปลงเรือกันค่ะ วันนี้ให้ทุกคนตามพุ่งไปดูทริปสนุกๆกันที่เกาะรอกเกาะห้ากันนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะ เกาะรอกค่ะ
เกาะรอกค่ะ เกาะรอกค่ะเกาะรอกค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ คนเขียนชื่อตรงนี้นิดนึงค่ะสีท่านเหมือนเดิมลูกเกาะรอกเบอร์1จ้ะ
เกาะรอกเบอร์1นะคะ เอาสีฟอ โอเคค่ะรบกวนเขียนชื่อประกันการเดินทางนะคะ ชื่อเต็ม
Our paparazzi, our camera
Same before เลยเพราะว่า
coming in.
จำได้ว่ามาหลายโปรแกรมแล้วค่ะ
We can take some makeup.
1 2 3 1 2 3
สำหรับโปรแกรมเกาะรอกเกาะห้านะคะ ทางเรือจะมีฟินให้ใช้ฟรีค่ะ เราสามารถมาลองแล้วก็ยืมไปจากท่าเรือก่อนที่เราจะลงเรือได้เลย รวมถึงผ้าเช็ดตัวก็มีให้ฟรีเหมือนกันนะคะ
ในล็อบบี้มีบริการอาหารว่างก่อนลงเรือบริการฟรีเลยค่ะ มีทั้งแซนด์วิชทูน่าอร่อยๆ ขนมเค้ก เครื่องดื่มมีหลากหลายเลยค่ะ ทั้งแบบร้อนแบบเย็น กาแฟหอมๆ สามารถกดได้ที่เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ เลือกได้เลยค่ะว่าอยากทานแบบไหน ทั้งคาปูชิโน่หรือว่าลาเต้ แล้วยังมีโซนร้านค้าที่ขายสินค้าสำหรับทริปทะเล ชุดว่ายน้ำแบบต่างๆ ซองกันน้ำสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือ อันนี้สามารถนำลงไปถ่ายรูปปะการัง และก็ปลาเล็กปลาน้อยใต้น้ำได้ด้วยนะคะ หมวกสวยๆสำหรับใส่กันแดด หรือจะเป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆก็มีค่ะ ครีมกันแดดแบบต่างๆ ของใช้จำเป็นอื่นๆ รองเท้าใส่เดินชายหาดสีสวยๆ มีหลายสีหลายขนาดให้เลือก ทั้งของเด็กของผู้ใหญ่เลย แล้วก็แว่นตากันแดดแบบสวยๆ ก็มีให้เลือกกันนะคะ
ตอนนี้ใกล้เวลาลงเรือแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟัง guide brief information ประจำของวันนี้กันค่ะ เราจะไปดูว่าโปรแกรมเกาะรอกวันนี้เราจะไปไหนบ้าง แล้วก็ข้อบังคับข้อปฏิบัติบนเรือสปีดโบ๊ทสำหรับวันนี้ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาเดินทางออกไปเกาะรอกกันแล้วค่ะ จากที่นี่เราใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ จากภูเก็ตเพื่อนั่งเรือไปที่เกาะรอกค่ะ โดยจุดหมายแรกของเราจะไปดำน้ำกันที่เกาะรอกนอกและเกาะรอกในจำนวน 2 จุดค่ะ ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปทานข้าว พักผ่อนบนชายหาด แล้วก็ขากลับเราจะแวะดำน้ำกันที่เกาะ5อีกทีค่ะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมดำน้ำเต็มๆสำหรับคนที่ชอบกิจกรรมดำน้ำ snorkeling ดูปลานีโมหรือว่าปะการังสวยๆนะคะ เราใช้เวลาเดินทางกลับจากเกาะ5มาที่นี่อีกประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ โดยโปรแกรมนี้จะสิ้นสุดประมาณ 5 โมงถึง 5 โมง 15 นาทีค่ะ
วันนี้เราเดินทางโดยเรือสปีดโบ๊ทลำใหญ่ค่ะ ลำนี้มี 4 เครื่องยนต์ สามารถบรรทุกได้ถึง 60 คนเลยค่ะ แต่ละวันจะใช้เรือขนาดต่างกันนะคะ แล้วแต่จำนวนลูกค้าของวันนั้นๆค่ะ ตลอด 2 ชั่วโมงอันยาวนานเด็กๆหลับสบายเลยค่ะ กัปตันเรือขับนิ่มดีจริงๆ
ตอนนี้เรามาถึงเกาะรอกแล้วค่ะ เรือจะมาจอดส่งสตาฟที่นี่เพื่อเตรียมอาหารเที่ยงไว้ให้เราสักครู่หนึ่งแล้วหลังจากนี้เรือจะพาเราออกไปด้านนอกเพื่อดำน้ำจุดแรกกันนะคะ ตอนนี้เราจอดอยู่บริเวณอ่าวม่านไซเกาะรอกนอกค่ะ จุดนี้เป็นจุดดำน้ำยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของเกาะรอกค่ะ เราจะจอดตรงนี้เพื่อดำน้ำประมาณ 40-45 นาที น้ำตรงนี้ลึกพอสมควรค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาว่ายก็ต้องระวังแล้วก็ฟังลูกเรือหรือว่าไกด์แจ้งให้ดีว่าให้เราว่ายไปฝั่งไหนนะคะ ส่วน information เกาะรอกเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เกาะรอกเนี่ยอยู่ในจังหวัดกระบี่ค่ะ เป็นหนึ่งในหมู่เกาะใหญ่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ เรือส่วนมากที่มาที่นี่เนี่ยจะเป็นเรือจากจังหวัดกระบี่หรือว่าเกาะลันตาค่ะ เพราะเดินทางได้ใกล้กว่า เพราะอย่างเราออกจากภูเก็ตเนี่ยใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงค่ะ กว่าจะถึงเกาะรอกค่ะ ตอนนี้เราอยู่จุดดำน้ำจุดที่ 2 บริเวณด้านหน้าเกาะรอกในค่ะ เราจะจอดดำน้ำตรงจุดนี้ประมาณ 40-45 นาทีค่ะ จุดนี้น้ำจะตื้นกว่าจุดแรกนะคะ แล้วก็กระแสน้ำค่อนข้างแรงค่ะ เวลาว่ายน้ำต้องทำตามที่ไกด์แล้วก็ลูกเรือแนะนำค่ะ หลังจากดำน้ำเสร็จเราก็จะเข้าหาดบริเวณเกาะรอกนอกเพื่อทานข้าวเที่ยงค่ะ เดี๋ยวทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยก็จะมีเวลาพักผ่อนบนชายหาดให้เด็กๆได้เล่นทรายสนุกสนานกันค่ะ
ดำน้ำเสร็จ 2 จุดก็เที่ยงแล้วค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตอนนี้เรือกำลังพาเราไปที่ชายหาดเกาะรอกนอก ซึ่งเป็นที่ทำการอุทยานด้วยค่ะ เรือจอดเทียบท่าเรือเรียบร้อย แล้วก็เดินตามน้องๆสตาฟเข้าไปด้านใน ทางเรือจัดเตรียมอาหารเที่ยงไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นบุฟเฟ่อาหารหลายอย่างเลย มีทั้งแกงมัสมั่นไก่ เมนูนี้อร่อยถึงเครื่องแกงเลยค่ะ ปลาผัดเปรี้ยวหวานใส่ทั้งสับปะรด มะเขือเทศ หอมใหญ่ รสชาติสดชื่นดีค่ะ ผัดผักรวมจานนี้ผักกรอบ รสชาติกำลังดี ทานเล่นได้ ทานกับข้าวก็อร่อยค่ะ ตามด้วยเมนูเอาใจเด็กๆ เป็นปีกบนไก่ทอด ทานง่ายเจริญอาหารค่ะ มีข้าวสวยสไตล์ไทยๆ ไว้ทานกับแกงด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีซีฟู้ดลวกที่ทางเรือทำแยกมาพิเศษสำหรับลูกค้าค่ะ อร่อยมากค่ะ ปิดท้ายด้วยบาร์บริการเครื่องดื่ม ชา กาแฟ โอวัลตินร้อน ชามะนาวเย็นๆ และก็ขนมหลังอาหารค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนเกาะรอกนอกค่ะ หลังจากทานอาหารแล้วด้านในเนี่ยจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เราสามารถเดินขึ้นไปบน viewpoint เพื่อเป็นจุดชมวิวหรือว่าถ่ายรูปได้นะคะ เส้นทางนี้ใช้เวลาเดินระยะเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโลเมตรค่ะ ใครจะเดินขึ้นไปเนี่ยแนะนำต้องเตรียมตัวนิดนึง เนื่องจากเป็นทางบันไดค่อนข้างชันค่ะ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีเวลามากหน่อย หรือว่าค้างคืนบนเกาะรอกค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนหลังอาหารค่ะ เด็กๆก็ลงไปเล่นน้ำเล่นทรายกันแล้วค่ะ แล้วก็เกาะรอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางอุทยานเปิดให้เราค้างคืนบนเกาะด้วยค่ะ สามารถนำเต็นท์มาเองหรือว่าใช้เต็นท์อุทยาน หรือว่าจะเป็นบ้านเป็นบังกะโลพัดลมก็มีนะคะ โดยสามารถจองที่พักผ่านเว็บไซต์ของกรมอุทยานโดยตรงค่ะ แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาขายของกันค่ะสำหรับโปรแกรมนี้ถ้าใครสนใจนะคะ นี่คือโปรแกรมเกาะรอกเกาะ5เดินทางโดยเรือสปีดโบ๊ทค่ะ สามารถออกเดินทางโดยตรงได้จากจังหวัดภูเก็ตเลย ติดต่อทริปดีๆ อย่างนี้ได้ที่ www.phukettourtoday.com หรือติดต่อทาง LINE @phukettourtoday ค่ะ โปรแกรมดีๆ อย่างนี้ห้ามพลาดกันนะคะ บนชายหาดของเกาะรอกนอกที่เรามาจอดพักผ่อนนะคะ จะมี lifeguard ประจำอยู่บริเวณจุดว่ายน้ำค่ะ ซึ่งเขาจะมีทุ่นล้อมรอบเอาไว้ให้ว่ายน้ำซึ่งปลอดภัยจากเรือค่ะ ข้อสำคัญที่ควรระวังก็คือแมงกะพรุนนะคะ ซึ่งเขาจะมีป้ายติดเอาไว้ตรง lifeguard ค่ะ ว่าให้ระวังแมงกะพรุนด้วยหรือถ้าใครโดนก็สามารถขึ้นมาแจ้งกับ lifeguard ด้านบนได้ค่ะ ถัดไปมีร้านกาแฟค่ะ จะมีเป็นพวกน้ำผลไม้ปั่น แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆขายค่ะสำหรับทานบนชายหาดค่ะตอนนี้ถึงเวลาที่พี่ไกด์นัดกลับขึ้นเรือแล้วค่ะ เราจะเดินทางออกจากเกาะรอกเพื่อไปที่เกาะ5ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีจากที่นี่ เราจะแวะที่เกาะ5อีกจุดหนึ่งเพื่อเป็นจุดดำน้ำค่ะ เกาะ5เนี่ยเป็นจุดดำน้ำที่เป็นที่นิยมทั้งแบบ scuba diving แล้วก็แบบ snorkeling ค่ะ มีแนวปะการังทั้งน้ำลึกแล้วก็น้ำตื้นสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะ5แล้วค่ะ นี่คือจุดดำน้ำจุดสุดท้ายก่อนที่จะปิดทริปของวันนี้นะคะ เกาะ5เนี่ยได้ชื่อมาจากสภาพของเกาะค่ะ เนื่องจากเกาะเนี่ยมีหินทั้งหมด 5 ก้อนใหญ่ค่ะ เขาจึงเรียกรวมๆว่าเกาะ5 ที่เกาะก้อนที่4 เกาะที่4เนี่ยจะมีชายหาดอยู่ด้านบนด้วย สามารถว่ายขึ้นชายหาดได้ แต่เราต้องระวังแนวปะการังหน้าหาดเพราะว่าน้ำค่อนข้างตื้นนะคะ ส่วนจุดดำน้ำเนี่ยทางอุทยานจะล้อมทุ่นไว้ให้เราเรียบร้อยค่ะ เพื่อกันนักดำน้ำจากเรือค่ะ จุดนี้อย่างที่บุ้งบอกก็คือเป็นจุดที่ยอดนิยมสำหรับลูกค้าทั้งดำน้ำตื้น snorkeling แล้วก็ scuba diving ค่ะ เพราะจะมีจุดที่เป็นปะการังที่เป็นแนวหน้าผาเหมาะสำหรับการดำน้ำลึกด้วยค่ะ ตอนนี้ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินทางกลับภูเก็ตกันค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็จะถึงฝั่งค่ะ ตอนนี้เราเดินทางกลับมาถึงท่าเรือ AA Marina ที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วค่ะ จบทริปเรียบร้อยอย่างสวยงามสำหรับวันนี้โปรแกรมเกาะรอกเกาะ 5 โดยเรือสปีดโบ๊ท ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ตาม contact ที่บุ้งให้ไปนะคะ และสำหรับวันนี้เราจบทริปกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เตือนอัปเดตสำหรับทริปต่อไปด้วยค่ะสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย